สวัสดีค่ะทุกคนตาตันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GetDivyne ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงปัญหากวนใจหลายๆคนเลยค่ะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จะชอบออกมาเซฮายเป็นเพื่อนกับเรานะคะ นั่นก็คือน้องเหนียงนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเหนียงเนี่ยเกิดจากอะไร และมีวิธีการลดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เหนียงเกิดจากอะไร สาเหตุหลักๆของการเกิดเหนียงที่ทุกคนรู้กันนะคะ เกิดจากไขมันที่สะสมใต้คางค่ะ แล้วก็ผิวที่หย่อนคล้อยนะคะ เพราะอายุที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ แต่หลายๆคนสังเกตกันไหมคะว่าน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะเลย อายุก็ไม่ได้เยอะด้วย แต่ทำไมเหนียงเนี่ยถึงมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเพราะเหนียงเนี่ยมีสาเหตุอื่นๆอีกนั่นเองค่ะ ทั้งปัจจัยภายในนะคะ อย่างเช่นพันธุกรรมค่ะ หรือว่ารูปหน้าที่แตกต่างกันไปของแต่ละบุคคลนะคะ อย่างเช่นคนที่มีคางสั้นค่ะ ผิวบริเวณนี้จะมีที่ยึดน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ไขมันเข้าไปเพียงแค่นิดเดียวค่ะ เหนียงก็จะชัดขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ พฤติกรรมบางอย่างในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดเหนียงได้นั่นเองค่ะทุกคน อย่างเช่นการก้มดูโทรศัพท์เป็นเวลานานนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อตรงคอของเราค่ะอ่อนแอนะคะ แล้วก็ไม่กระชับนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดเป็นเหนียงได้เลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราพูดถึงสาเหตุของการเกิดเหนียงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลดเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ ว่าเหนียงของเราเนี่ยประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักด้วยกันค่ะ นั่นก็คือไขมัน กล้ามเนื้อ แล้วก็ผิวหนังนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราจะลดเหนียงได้เนี่ยเราต้องแก้ 3 อย่างนี้ควบคู่กันไปนะคะ วิธีที่ 1 การลดเหนียงที่เกิดจากการสะสมของไขมัน เพราะบริเวณใต้คางของเรานะคะ ก็เหมือนอวัยวะส่วนอื่นๆที่ไขมันเนี่ยสามารถเข้าไปสะสมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะลดไขมันส่วนเกินใต้คางนะคะ หรือเหนียงของเราเนี่ยก็จะต้องเริ่มต้นจากการควบคุมอาหารนั่นเองค่ะทุกคน อย่างเช่นการลดคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์บนะคะก็คือแป้งแล้วก็น้ำตาลนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้น้ำหนักของเราขึ้นได้ค่ะ ซึ่งการบริโภคมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้ร่างกายเปลี่ยนเป็นไขมันส่วนเกิน แล้วก็กลายเป็นเซลลูไลท์ในอนาคตค่ะ รวมถึงของมันของทอดของหวานนะคะ แล้วก็อาหารที่มีโซเดียมเยอะๆเนี่ยก็ควรบริโภคแต่พอดีนะคะ อีกวิธีหนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือการ cardio ค่ะ ก็จะช่วยลดไขมันของเราได้นะคะ ไม่ใช่แค่ที่คางนะคะทุกคน แต่ว่ารวมถึงส่วนอื่นๆในร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง2ตัวเลยนะคะ ปิ้วๆ 2. วิธีการลดเหนียงจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณใต้คางสูญเสียความยืดหยุ่น ซึ่งเราได้พูดกันไปแล้วนะคะ ว่าการที่เราก้มหน้าบ่อยๆ หรือว่านานๆเนี่ยสามารถทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใต้คางของเราสูญเสียความยืดหยุ่นได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการลดเหนียงแบบนี้นะคะ สามารถทำได้โดยการยืด หรือว่าบริหารกล้ามเนื้อบริเวณใต้คางของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตาตั้นก็จะมีท่าง่าย ๆ ค่ะ มาให้ทุกคนได้ทำตามกันดูนะคะ สามารถทำได้ทุกที่เลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ ให้เราสังเกตกล้ามเนื้อบริเวณใต้คางของเราค่ะ ทั้งด้านตรง แล้วก็ด้านข้างค่ะ ท่าแรกเราจะเริ่มจากการยืดด้านตรงกันค่ะ เริ่มจากการนั่งหลังตรงหรือว่ายืนหลังตรงนะคะ ทิ้งไหล่ลงไปให้สบายๆค่ะ ไม่ต้องเกร็งหรือยกไหล่ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เงยหน้ามองเพดานแล้วก็ยืดให้สุด จนสัมผัสได้ว่าตึงบริเวณคอค่ะทำค้างไว้สัก 10 วินาทีนะคะ แล้วก็ทำซ้ำสัก 4-5 รอบค่ะ ท่าต่อไปเป็นการยืดบริเวณด้านข้าง คือคล้ายๆกันเลยค่ะ แค่ยืดแล้วก็มองไปทางด้านซ้าย ค้างไว้ 10 วินาทีเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ไปทางด้านขวานะคะทุกคน สามารถทำสลับกันได้ตามความต้องการเลยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มความตึงได้โดยการทำปากจูหรือผิวปากขณะกำลังยืด เพื่อให้ยืดกล้ามเนื้อคอได้มากขึ้นด้วยค่ะ แต่ขอย้ำนะคะว่าวิธีการนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการลดไขมันใต้คางของเรานะคะทำให้เหนียงหายไปเหมือนการควบคุมอาหารหรือว่าออกกำลังกายค่ะ แต่วิธีเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใต้คางของเรากระชับขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ทำเป็นประจำแล้วนะคะ เห็นผลแน่นอนค่ะ 3. วิธีการลดผิวหนังที่หย่อนคล้อย ปัญหาที่มาควบคู่กับเหนียงเลยก็คือ ผิวหนังที่หย่อนคล้อยแล้วก็รอยย่นนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการดูแลนะคะ มีทั้งวิธีที่ง่ายมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายต้องการนั่นเองค่ะ เพราะการดื่มน้ำนะคะ ไม่เพียงแต่จะดีต่อร่างกายแล้วก็สุขภาพของเราโดยรวมแล้วค่ะ แต่ยังจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ความยืดหยุ่นให้กับผิวของเราด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การใช้สกินแคร์ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น หรือว่าในกลุ่ม anti aging เนี่ย ก็จะสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินให้กับผิวของเราได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงแล้วก็กระชับนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทาสกินแคร์ลงไปถึงคอเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ แน่นอนนะคะว่าการใช้สกินแคร์เนี่ยสามารถช่วยให้เหนียงของเราเนี่ยหายไปได้ค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการลดเหนียงแบบเร่งด่วนนะคะ วิธีรักษาทางการแพทย์เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Meso Fat Botox Ulthera Thermage หรือการดูดไขมันค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการดูแลลดเหนียงค่ะ ใครที่ลองทำวิธีไหนนะคะ แล้วก็เห็นผลยังไงบ้างเนี่ย อย่าลืมมาแชร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว GetDivyne ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้นๆไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย